วันนี้ค่ะบุรีรัมย์นั้นจะต้องลงแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League เจอกับ เอฟ ซี โซลเวลาประมาณ ห้าโมงครึ่งตามเวลาในประเทศไทยนะคะ ซึ่งกุนซือบุรีรัมย์นั้นก็ยอมรับว่าเป็นรองค่ะ แต่ว่าจะสู้อย่างเต็มที่ทุกขุมกำลังนะคะ เมื่อวานนี้ค่ะมีการแถลงข่าวกันนะคะ ซึ่งอเล็กซานเดร กามา รวมถึงอันเดรส ตุนเยสนั้นไปร่วมในงานแถลงข่าวก่อนเกม เอ เอฟ ซี Champions League รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม F นัดที่ ห้า นะคะซึ่งบุรีรัมย์นั้นจะต้องเจอกับ เอฟ ซี โซลหลังจากที่นัดแรกเคยเจอกันมาแล้วในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะบุรีรัมย์แพ้คาบ้านถึงศูนย์ประตูต่อหกค่ะ เกมนี้บุรีรัมย์จะไม่มีนักเตะตัวหลักไม่ว่าจะเป็นไคโอฟิลิเป้ที่ติดโทษแบนนะคะรวมถึงสุรีสุขะกรวิทย์นามวิเศษชิติพัฒน์แทนกลางที่ยังบาดเจ็บอยู่จึงต้องเตรียมนักเตะดาวรุ่งลงสนามนะคะไล่มาตั้งแต่สิทธิโชคกันหนูชาววัดวีรชาติสุภโชคสารชาติณัฐพลมาลาพันธ์ลงสนามในเกมนี้ให้ได้นะคะซึ่งกุนซือบุรีรัมย์บอกว่าเกมนี้บุรีรัมย์เป็นรองอย่างแน่นอนค่ะแต่ว่าทุกคนจะเล่นอย่างเต็มที่นะคะส่วนอันเดรส ตุนเยสนั้น ได้เป็นกัปตันทีมในเกมนี้ค่ะบอกว่าเป็นเกมที่ยากนะคะอย่างที่ทุกคนทราบว่า เอฟ ซี โซลนั้นเป็นทีมที่ดีและในเกมแรกอาเดรียโนทำถึงสี่ประตูในการที่บุกไปชนะบุรีรัมย์ถึงหกประตูต่อศูนย์นะคะเกมนี้เป้าหมายหลักๆของอันเดรส ตุนเยสคือต้องหยุดอาเดรียโนดาวยิงคนเก่งของทีมให้ได้นะคะซึ่งวันนี้ค่ะ เอฟ ซี โซลก็จะเจอกับบุรีรัมย์เวลาประมาณ ห้าโมงครึ่งตามเวลาในประเทศไทยค่ะ สถิติการเจอกันของบุรีรัมย์กับ เอฟ ซี โซลเมื่อเกือบสามปีที่แล้วถือว่ายังสูสีนะคะแต่ว่าพอมาถึงปีนี้การเล่นของบุรีรัมย์นั้นฟอร์มตกลงไปค่ะจึงแพ้ เอฟ ซี โซลไปอย่างถล่มทลายนะคะการเจอกันเมื่อปี สองพันสิบสาม ถึง สอง ครั้งค่ะใน สอง เกมนั้นบุรีรัมย์สามารถเสมอกับ เอฟ ซี โซลไปได้ทั้ง สอง นัดเลยนะคะแต่ว่าพอมาเจอกันวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์เป็นการแข่งขัน เอฟ ซี Champions League รอบแบ่งกลุ่มนัดแรกนะคะบุรีรัมย์แพ้ไปถึงศูนย์ประตูต่อหกสถิติปีนี้ในการเล่น เอฟ ซี Champions League บุรีรัมย์ไม่ดีเลยค่ะ สี่นัดนะคะแพ้ทั้งสี่นัดเสียสิบสี่ประตูเป็นการเสียประตูในบ้านแปดประตูและอีกหกประตูเป็นการเสียประตูนอกบ้านนะคะแพ้มากที่สุดก็คือเป็นเกมที่แพ้ เอฟ ซี โซลถึงศูนย์ประตูต่อหกเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ล่าสุดนี้เองค่ะ แม้ว่าผลงานของบุรีรัมย์นั้นจะไม่ค่อยสวยหรูในเวที เอฟ ซี Champions League นะคะแต่ว่าสิ่งที่เป็นจุดแข็งของบุรีรัมย์ก็คือแฟนบอลนั่นเองนะคะเกมล่าสุดที่พวกเขาเล่นในเกมลีกสูงสุดนะคะทำสถิติเป็นเกมที่มีแฟนบอลเข้าชมมากที่สุดตลอดกาลติดอันดับหนึ่งในห้านะคะวันนี้ดิฉันมีห้าอันดับที่ให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะคะ ในเกมที่ถูกจัดอันดับเป็นห้าเกมไทยลีกที่มีผู้ชมสูงสุดตลอดกาลอันดับที่หนึ่งเป็นของเกมนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี เจอกับบุรีรัมย์ในปี สองพันสิบห้า นะคะยอดผู้ชมในเกมนั้น สามหมื่นสี่พันหก ร้อยแปดสิบเก้า คนค่ะ อันดับที่สองยังเป็นเกมที่บุรีรัมย์นะคะ เจอกับ เอส ซี จี เมืองทอง ซึ่งคู่นี้เป็นคู่รักคู่แค้นทั้งในและนอกสนามนะคะ มีเกมมีคนดูเข้าชม สามหมื่นสามพันสามร้อยยี่สิบห้า คนค่ะ อันดับที่สามล่าสุดเลยค่ะ บุรีรัมย์เจอกับชลบุรีนะคะ เกมนั้นบุรีรัมย์ชนะไป สามสอง นะคะ ซึ่งมีผู้ชมเข้าชม สามหมื่นสองพันหกร้อย คน อันดับที่สี่ค่ะ นครราชสีมา มาสด้า เอฟ ซี เจอกับ เอส ซี จี เมืองทอง เป็นเกมต้นฤดูกาลนะคะ สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า คน และอันดับสุดท้ายเป็นบุรีรัมย์เช่นเดิมเลยค่ะ บุรีรัมย์นั้นเจอกับการท่าเรือในปี สองพันสิบสี่ นะคะ มีผู้ชมเข้าชม สามหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า คนด้วยกันค่ะ